สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาติดตามการกางใบของกวักมรกตดำด่างส้ม หรือสี multicolor ต้นนี้นะจ๊ะ เพราะว่าน้องมีหลากสีมากๆเลยค่ะ น้องก็จะมีสีส้ม สีเงิน แล้วก็สีชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย ด้านหลังใบน้องจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยสีชมพูเนาะ น้องก็มีได้มาอ่ามากมายหลายสีเลยค่ะ ต้นนี้เนาะ ทีนี้เราจะพามาดูไฮไลท์ของคลิปนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งกิ่งที่กำลังกางใหม่นะคะ น้องด่างทุกใบเลยค่ะ ทุกคนดูสิ เดี๋ยวจะแม่น้อง เอ ที เอ็ม จะพาดูนะคะ นี่เริ่มจากใบนี้ก็ด่างน้อยๆเนาะ แล้วก็ใบนี้ก็ด่างค่ะ ใบนี้ก็ด่าง อันนี้ใบที่สาม ใบนี้ใบที่สี่ก็ด่างค่ะ อันนี้ใบที่ห้า ด่างดี ด่างสวย ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า และก็ใบที่สิบ ใบที่สิบเอ็ดค่ะ ใบที่สิบสองนะคะ ใบที่สิบสามค่ะ ใบที่สิบสี่ และใบที่สิบห้านะคะ จะเห็นว่าน้องด่างทุกใบเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเผือกเลยค่ะ ทุกคนด่างดีด่างเสถียรหมดเลยนะคะ เพียงแต่เราจะรอเวลาให้น้องเข้าสีนะคะ ตอนนี้น้องออกมาใหม่ๆก็จะเห็นแค่ลายว่าด่างแน่นอนค่ะ ต้นนี้เนาะ การเข้าด่างของแต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้เขาจะออกมาให้เห็นลายด่างก่อนนะคะ แล้วก็ จะค่อยๆเข้าสีค่ะ เข้าสีก็จะเริ่มเข้าเป็นสีชมพู ออกสีชมพูแล้วก็จะออกพอแก่จัดเขาก็จะออกเป็นส้มเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้ว ใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งค่ะ กว่าที่น้องจะด่างเนาะ เราก็ต้องรอคอยค่ะ แต่แค่นี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องด่างสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ด่างเสถียรด้วย นี่กิ่งที่กิ่งนี้ออกมาด่างเนี่ย อ่าเราก็เขาเรียกดอกเบี้ยนะจ๊ะ ดอกเบี้ยในดินค่ะ เราก็เป็นการ ดีใจมากๆเนาะสำหรับคนปลูกไม้ก็จะดีใจทุกครั้งที่น้องออกมาหน่อด่างเนาะ อันนี้ก็จะจะบอกว่าต้นนี้ก็จะเป็นกอแม่ของสวนนะคะ เราก็ เลี้ยงมาจากหนึ่งใบเนาะ ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เราก็จะอัพ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ การเข้าสีของน้องค่ะ เห็นไหมคะทุกคน แรกๆเขาจะยังไม่ทันได้เข้าสีเนาะ เราก็จะ นั่งรออีกสักประมาณสามเดือนค่ะ ถึงจะเห็นการวิวัฒนาการในการเข้าสีนะจ๊ะ แต่ละกอนี่จะไม่เหมือนกันนะคะ การเข้าสีเนาะ เราก็ได้ทำการรอคอยมาเนิ่นนาน ก็ต้องรอต่อไปค่ะ การการที่ทำให้กวักออกหน่อเร็วๆนี่คือการรอนะคะ รอคอยให้เป็นเย็นให้พอนะคะ อาคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตกิ่งใหม่ของกวักมรกตดำด่างต้นนี้กันค่ะ ฝากสวนเล็กๆของน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ